การใช้พลังของการคิดบวก และการเรียนรู้ที่จะเงียบเมื่อจำเป็นเป็นหนึ่งในวิธีการที่ทรงพลังในการปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณในชีวิต ที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ และความท้าทายการคิดบวกทำให้คุณมีทัศนคติที่เหมาะสม ในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ส่วนการเรียนรู้ที่จะเงียบจะช่วยให้คุณมีพื้นที่ในการฟังตัวเองและโลกภายนอกเพื่อค้นพบความคิด และคำตอบที่มาจากภายในซึ่งทั้งหมดนี้ สามารถทำให้คุณมีความฉลาดทางอารมณ์ และการตัดสินใจที่ดีขึ้น พลังของการคิดบวกไม่ใช่แค่การมองโลกในแง่ดีแต่เป็นการฝึกฝนวิธีคิดที่ส่งผลต่อการกระทำและการตัดสินใจในชีวิต เมื่อคุณเลือกที่จะมองเห็นโอกาสในท่ามกลางปัญหาแทนที่จะมองว่ามันเป็นอุปสรรคคุณจะเริ่มเห็นว่า ทุกสถานการณ์เป็นแค่การทดสอบที่สามารถเรียนรู้และเติบโตได้ความคิดบวกทำให้คุณมีกำลังใจในการเผชิญกับความยากลำบากและมองเห็นวิธีแก้ปัญหามากขึ้นนอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจ ในการตัดสินใจ และการลงมือทำทำให้คุณกล้าเสี่ยง และก้าวไปข้างหน้าแม้ในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน จิตวิทยามีบทบาทสำคัญในการทำให้การคิดบวกมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะมันช่วยให้คุณเข้าใจถึงกลไกทางจิตใจของตัวเอง และผู้อื่นความเข้าใจนี้ทำให้คุณสามารถควบคุมอารมณ์ และทัศนคติได้ดีขึ้นตัวอย่างเช่น เมื่อคุณรู้จักสังเกตความคิดลบที่เกิดขึ้นในใจ และสามารถเปลี่ยนแปลงมันให้เป็นความคิดเชิงบวกได้ทันทีคุณจะสามารถจัดการกับความเครียดความวิตกกังวล หรือความกลัวได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้คุณสามารถโฟกัสไปที่สิ่งที่สำคัญและมุ่งสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นคง การเข้าใจจิตวิทยายังช่วยให้คุณเข้าใจตนเองในเชิงลึกมากขึ้น การรู้จักจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองทำให้คุณสามารถใช้พลังภายในในการพัฒนาตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเมื่อคุณยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองคุณจะไม่หลีกหนีจากความล้มเหลว หรือความผิดพลาด แต่จะนำมันมาเป็นบทเรียนที่ช่วยให้คุณพัฒนาตนเองได้ดียิ่งขึ้น การเข้าใจจิตวิทยาของตัวเองยังช่วยให้คุณรู้จักตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมกับตัวเอง และเลือกเส้นทางที่ตรงกับความต้องการที่แท้จริง ในขณะที่การคิดบวกมีพลังในการปรับทัศนคติ และมุมมองการเรียนรู้ที่จะเงียบหรือหยุดนิ่งเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่มีพลังในการพัฒนาตัวเองการที่เราเลือกที่จะเงียบในบางครั้งหมายถึงการให้โอกาสตัวเองในการฟังและเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเมื่อคุณไม่รีบร้อนในการตอบสนองหรือแสดงความคิดเห็น คุณจะสามารถสังเกตสถานการณ์และสถานที่อย่างลึกซึ้งการหยุดฟังเสียงภายนอกและเสียงภายในตัวเองทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าความคิดหรือการตัดสินใจที่ดีที่สุดนั้นมาจากการเงียบและไตร่ตรองอย่างละเอียด การเงียบไม่จำเป็นต้องหมายถึงการหลีกเลี่ยงการสื่อสาร หรือการหลบหนีจากปัญหาแต่เป็นการให้พื้นที่ตัวเองในการรับข้อมูลหรือแยกแยะความคิดต่างๆอย่างรอบคอบก่อนที่คุณจะตัดสินใจหรือกระทำการใดๆในการเงียบคุณจะได้มีเวลาในการตรวจสอบความรู้สึก และความคิดของตัวเองและสามารถปรับทิศทางให้ตรงกับเป้าหมายของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้พลังของการคิดบวกและการเงียบในการตัดสินใจเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณฉลาดขึ้นในทางอารมณ์ และการปฏิบัติเมื่อคุณเข้าใจว่าแต่ละสถานการณ์มีทั้งแง่ดีและแง่ลบ และสามารถเลือกที่จะโฟกัสที่สิ่งที่ทำให้คุณเติบโตได้การคิดบวกจะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสและวิธีการในการพัฒนาจากนั้นการเงียบจะช่วยให้คุณไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์หรือความคิดเห็นของคนอื่นๆแต่สามารถรับข้อมูลและประมวลผลได้ด้วยตัวเองโดยไม่เร่งรีบ อีกหนึ่งด้านของการใช้พลังของการคิดบวกและการเงียบคือการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนอื่นเมื่อคุณมีทัศนคติที่เป็นบวก และฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างตั้งใจคุณจะสามารถเข้าใจพวกเขามากขึ้นออกการให้โอกาสผู้อื่นได้แสดงความคิดเห็นหรือพูดคุยอย่างเปิดใจสามารถช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจและความเคารพซึ่งกันและกันซึ่งจะนำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยั่งยืนการใช้พลังของการคิดบวกในการสื่อสาร ยังช่วยให้คุณสามารถนำเสนอความคิดเห็นของตัวเองอย่างสุภาพ และเป็นมิตรทำให้การทำงานร่วมกับผู้อื่นเป็นประโยชน์ หางราบรื่นและประสบผลสำเร็จ เมื่อคุณรู้จักใช้พลังของการคิดบวกและการเงียบในการปลดล็อกศักยภาพในตัวเองคุณจะพบว่าคุณมีความฉลาดทางอารมณ์ที่สูงขึ้นคุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมั่นใจ และมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้และพัฒนาด้วยการใช้จิตวิทยาในการเข้าใจตัวเองและผู้อื่น คุณจะสามารถสร้างชีวิตที่สมดุลและประสบความสำเร็จในทุกด้านทั้งในเรื่องงานความสัมพันธ์และการพัฒนาตัวเองอย่างยั่งยืน การใช้พลังของการคิดบวกและการเงียบในการปลดล็อกศักยภาพในตัวเอง ยังช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความเครียดและความวิตกกังวลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การคิดบวกเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณมองโลกในแง่ดีแม้ว่าจะเผชิญกับความท้าทาย หรือปัญหาเมื่อคุณฝึกฝนทัศนคติ ในเชิงบวกการมองเห็นทางเลือก และโอกาสจะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติคุณจะสามารถใช้ทัศนคติที่ดีในการมองปัญหาว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตไม่ใช่แค่เป็นสิ่งที่น่ากลัวหรือทำให้รู้สึกท้อแท้ การใช้จิตวิทยาในการคิดบวกยังช่วยในการจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น เพราะการคิดในเชิงบวกช่วยให้คุณควบคุมความรู้สึก และลดความวิตกกังวลเมื่อคุณมองสถานการณ์ต่างๆในแง่ดีคุณจะมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และไม่ให้ความเครียดมากระทบกระเทือนจิตใจ หรือการตัดสินใจของคุณ คุณจะรู้สึกสงบและมั่นคงมากขึ้นแม้ในสถานการณ์ที่ท้าทายที่สุดสิ่งนี้ช่วยให้คุณมีความยืดหยุ่น ทางจิตใจ และสามารถรับมือกับความกดดันจากภายนอกได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้การฝึกฝนการเงียบยังสามารถช่วยให้คุณมีพื้นที่สำหรับการไตร่ตรองและคิดอย่างรอบคอบในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนและความเร่งรีบการหยุดเงียบและสังเกตสิ่งรอบตัวทำให้คุณสามารถพิจารณาในสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิตและการทำงานการเงียบทำให้คุณมีเวลาในการฟังตัวเองและฟังเสียงจากภายในซึ่งจะช่วยให้คุณทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นและสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นการเงียบบ่อยยังช่วยให้คุณรู้จักวิธีการจัดการกับความรู้สึกและความคิดของตัวเองได้ดีขึ้นเช่นการใช้สมาธิหรือการฝึกหายใจเพื่อปรับสมดุลทางอารมณ์ การเรียนรู้ที่จะเงียบไม่ได้หมายถึงการหนีจากปัญหาหรือการไม่พูดอะไรเลยแต่เป็นการให้เวลาตัวเองในการคิดและพิจารณาสถานการณ์อย่างรอบคอบการทำเช่นนี้ทำให้คุณไม่ตัดสินใจจากอารมณ์หรือความเร่งรีบแต่สามารถมองสถานการณ์ในเชิงลึกและรอบด้านมากขึ้น นอกจากนี้การเงียบยังเป็นการให้ความสำคัญกับการฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การคิดบวกและการเงียบยังช่วยให้คุณพัฒนาความมั่นคงทางจิตใจเมื่อคุณรู้จักจัดการกับความคิดลบ และหันมาโฟกัสที่สิ่งที่ดีในชีวิตคุณจะรู้สึกว่าคุณมีพลังในการรับมือกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นอย่างมีสมาธิความมั่นคงทางจิตใจนี้เป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาศักยภาพในตัวคุณ เพราะมันทำให้คุณไม่ถูกขัดขวางจากความคิดหรือสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกท้อถอยแต่กลับสามารถเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ การคิดบวกและการเงียบอย่างช่วยให้คุณสร้างวินัยในชีวิตได้ดีขึ้น การฝึกฝน ทัศนคติ ในเชิงบวกช่วยให้คุณมีกำลังใจในการทำงานอย่างสม่ำเสมอ และการฝึกหัดให้ตัวเองมีเวลาเงียบเพื่อคิดและไตร่ตรองเช่าวอยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ถูกกระทบจากสิ่งรบกวนภายนอกการรู้จักควบคุมความคิดและการจัดการกับเวลาในชีวิตช่วยให้คุณสามารถสร้างสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน และในที่สุดการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน จะเกิดขึ้นได้จากความมุ่งมั่นและการฝึกฝนทักษะเหล่านี้ ทั้งการคิดบวกและการเงียบช่วยให้คุณมีความสามารถในการรับมือกับอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความยากลำบากในการทำงานความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือแม้แต่ความท้าทายทางจิตใจ การเรียนรู้ที่จะคิดบวกทำให้คุณไม่ยอมแพ้ต่อสถานการณ์และเห็นโอกาสในการเติบโตจากความท้าทาย ในขณะเดียวกันการเงียบก็ทำให้คุณมีพื้นที่ในการฟังตัวเอง และทำการตัดสินใจที่มาจากภายในอย่างมั่นคง โดยการใช้พลังของการคิดบวก และการเงียบคุณจะพบว่า ไม่เพียงแต่คุณจะสามารถปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณแต่ยังสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ในชีวิต ทั้งในด้านการงานความสัมพันธ์ และการพัฒนาตัวเองการรู้จักใช้เครื่องมือเหล่านี้อย่างถูกต้องจะทำให้คุณสามารถเพิ่มความสามารถในการรับมือกับทุกสถานการณ์และพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ที่สามารถช่วยให้คุณเป็นคนที่มีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างยั่งยืน การใช้พลังของการคิดบวกและการเงียบสามารถช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการคิดบวกจะเปิดโอกาสให้คุณสามารถมองปัญหาในแง่มุมใหม่ๆ การมองโลกในแง่ดีช่วยให้คุณไม่ยึดติดกับความคิดเก่าๆ หรือวิธีการที่เคยใช้มาแล้ว หากแต่สามารถคิดค้นวิธีการใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นความคิดบวกจึงไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอารมณ์ และทัศนคติแต่ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณพัฒนา ทักษะในการแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ในขณะเดียวกันการเงียบและการหยุดคิดเพื่อไต่รอดรองเป็นการเปิดโอกาส ให้คุณพิจารณาทางเหลือกอที่มีอยู่ โดยไม่รีบร้อนการเงียบช่วยให้คุณไม่ต้องตัดสินใจจากความรู้สึกชั่วขณะหรือแรงกดดันจากภายนอกแต่กลับมองถึงผลกระทบในระยะยาวได้อย่างรอบคอบการเงียบจะช่วยให้คุณหยุดคิดและดูสถานการณ์ทั้งหมดก่อนที่จะตัดสินใจ ซึ่งจะทำให้คุณมีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการทำและสามารถเลือกเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดได้ การหยุดเงียบและไตร่ตรองก็สามารถช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเองได้ เพราะมันช่วยให้คุณมีเวลาในการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเอง และความต้องการที่แท้จริงการเงียบเป็นการช่วยให้คุณหลุดพ้นจากความกดดันภายนอก และให้เวลาตัวเองในการฟื้นฟูทั้งในด้านจิตใจ และร่างกายการได้ใช้เวลาคิดอย่างสงบจะช่วยให้คุณสามารถจัดลำดับความสำคัญได้ดีขึ้น และสามารถมีทัศนคติที่โปร่งใสในการตัดสินใจในทุกด้านของชีวิต นอกจากนี้การคิดบวกยังช่วยในการปรับทัศนคติ และมุมมองที่มีต่อผู้อื่น การใช้จิตวิทยาในการมองโลกในแง่ดีทำให้คุณสามารถมองเห็นคุณค่าของคนอื่น และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้เมื่อคุณมองคนอื่นในแง่บวก และเห็นคุณค่าในความแตกต่าง คุณจะสามารถสร้างการทำงานเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพ และเป็นมิตรได้สิ่งนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่นดีขึ้น แต่ยังช่วยให้คุณสามารถทำงานร่วมกันในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน การคิดบวกและการเงียบยังสามารถช่วยในการพัฒนาความยืดหยุ่น ทางจิตใจ หรือ resilience ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในการรับมือกับความท้าทาย หรืออุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตการคิดบวกช่วยให้คุณมองเห็นโอกาส ในทุกสถานการณ์แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากในขณะที่การเงียบช่วยให้คุณสามารถสงบจิตใจ และคิดอย่างรอบคอบเพื่อตัดสินใจอย่างมีสติสิ่ง นี้จะช่วยให้คุณมีความแข็งแกร่งทางจิตใจในการรับมือกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อคุณใช้ทั้งการคิดบวกและการเงียบในการจัดการกับปัญหาหรือความท้าทาย คุณจะสามารถปรับตัวได้ดีขึ้น ในทุกสถานการณ์การคิดบวก ไม่เพียงแค่ช่วยให้คุณมองเห็นทางออกที่ดีที่สุด แต่ยังทำให้คุณรู้จักมองหาคำตอบที่สร้างสรรค์ และมีคุณค่ามากขึ้น ในขณะที่การเงียบช่วยให้คุณฟังตัวเอง และผู้อื่นอย่างตั้งใจทำให้สามารถหาทางแก้ปัญหาที่ตรงกับความต้องการ และความเป็นจริงมากที่สุด ความคิดบวกและการเงียบไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือในการพัฒนาความสัมพันธ์กับผู้อื่น และการทำงานร่วมกันเมื่อคุณสามารถใช้การคิดบวกในการมองโลก และมองคนอื่นในแง่ดีคุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และยั่งยืน ได้ขณะเดียวกันการฝึกฝนการเงียบทำให้คุณสามารถฟังและรับรู้ความต้องการของผู้อื่นได้ดีขึ้น ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ ทั้งในที่ทำงาน และในชีวิตส่วนตัวของคุณมีความเข้าใจและมีความสุขมากขึ้น สิ่งที่สำคัญในการใช้พลังของการคิดบวก และการเงียบคือการฝึกฝน เป็นประจำและทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันการฝึกฝนการคิดบวกทำให้คุณสามารถมองโลกในแง่ดีได้ ในทุกสถานการณ์แม้ว่าคุณจะต้องเผชิญกับความท้าทายการฝึกฝนการเงียบช่วยให้คุณรู้จักใช้เวลาคิดและไตร่ตรองก่อนการตัดสินใจการสร้างนิสัยทั้งสองอย่างนี้จะช่วยให้คุณสามารถปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณได้อย่างเต็มที่และทำให้คุณเป็นคนที่มีความสุข และประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างยั่งยืน การคิดบวกและการเงียบยังช่วยให้คุณพัฒนาความสามารถในการรับมือกับความล้มเหลว และความผิดพลาดได้ดีขึ้น เมื่อคุณมองการล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้คุณจะสามารถจัดการกับมันได้อย่างไม่ยึดติด และไม่รู้สึกท้อแท้การคิดบวกช่วยให้คุณมองเห็นว่าแม้ความล้มเหลวจะเจ็บปวดในตอนแรกแต่ก็เป็นโอกาสให้คุณเรียนรู้และเติบโตมากยิ่งขึ้น คุณสามารถกลับมาเริ่มใหม่ด้วยความมั่นใจ และวิธีคิดที่ดีกว่าเดิมทุกความผิดพลาดจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณก้าวข้ามไปสู่ความสำเร็จในที่สุด การเงียบก็มีบทบาทสำคัญในการรับมือกับความล้มเหลวเช่นกัน เพราะเมื่อคุณเงียบและหยุดคิดคุณจะสามารถหาความจริงจากความล้มเหลวได้อย่างชัดเจน โดยไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์หรือความวิตกกังวลเกินไปการใช้เวลานี้ ในการไตร่ตรองทำให้คุณสามารถมองหาจุดที่คุณพลาด และหาทางแก้ไขได้ดีขึ้น การเงียบยังช่วยให้คุณมีโอกาสในการค้นหาคำตอบจากภายในตัวเองแทนที่จะพึ่งพาความคิดเห็น หรือคำแนะนำจากภายนอกทำให้การเรียนรู้จากความผิดพลาดมีความเป็นส่วนตัวและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในด้านความสัมพันธ์การคิดบวกและการเงียบช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความเคารพในกันและกันการคิดบวกช่วยให้คุณเห็นคุณค่าของคนอื่นแม้ในช่วงเวลาที่พวกเขาทำผิดพลาด การเข้าใจและยอมรับว่าคนเราทุกคนต่างก็มีข้อดีและข้อบกพร่องช่วยให้ความสัมพันธ์เป็นไปในทางที่สร้างสรรค์เมื่อคุณเข้าใจคนอื่นจากมุมมองที่บวกคุณจะสามารถสื่อสารและแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นและช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน การเงียบช่วยให้คุณมีพื้นที่ในการฟังผู้อื่นอย่างเต็มที่โดยไม่ขัดจังหวะหรือรีบร้อนในการให้ความคิดเห็นการฟังที่ตั้งใจจะทำให้คุณเข้าใจความรู้สึกและมุมมองของคนอื่นได้ดียิ่งขึ้นและสามารถสร้างการตอบสนองที่เหมาะสม และเป็นมิตรการให้เวลาและความใส่ใจแก่คนอื่นจะช่วยให้คุณสร้างความไว้วางใจและความเคารพในความสัมพันธ์ ทั้งการคิดบวกและการเงียบยังมีผลต่อการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในที่ทำงานเมื่อคุณคิดบวก ในที่ทำงาน คุณจะสามารถกระตุ้นทีมงานและสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความร่วมมือและความเข้าใจคุณจะเป็นคนที่มองเห็นโอกาส ในทุกสถานการณ์และสามารถกระตุ้นให้ทุกคนในทีมร่วมกันทำงานไปในทิศทางเดียวกัน ความคิดบวกยังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการตัดสินใจและทำให้คุณกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่อาจจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ไม่คาดคิด การเงียบในที่ทำงานก็มีความสำคัญไม่แพ้กันการให้เวลาคิดก่อนตอบหรือแสดงความคิดเห็น ชวยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติและรอบคอบการฟังอย่างตั้งใจในที่ทำงานจะช่วยให้คุณเข้าใจความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่ผู้บังคับบัญชาได้ดีขึ้นและสามารถนำมาปรับใช้ในการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากนี้การเงียบยังช่วยให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงการตอบสนองที่เกินความจำเป็นหรือการพูดเกินจริง ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในที่ทำงานได้ การฝึกฝนการคิดบวกและการเงียบเป็นการลงทุนในอนาคตที่สำคัญการคิดบวกจะช่วยให้คุณมองโลกในแง่ดีและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆมันทำให้คุณกล้าที่จะทำในสิ่งที่คนอื่น อาจจะลังเลหรือไม่กล้าทำการเงียบทำให้คุณสามารถตัดสินใจอย่างรอบคอบไม่เร่งรีบแต่มีความมั่นใจในการเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองการใช้ทั้งสองอย่างนี้ในชีวิตประจำวันจะช่วยให้คุณสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ การทำงานการตัดสินใจ และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทุกๆ ด้าน สุดท้ายการฝึกฝนการคิดบวก และการเงียบสามารถทำให้คุณเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงขึ้น ความฉลาดทางอารมณ์ไม่ใช่แค่การเข้าใจความรู้สึกของตัวเองแต่ยังหมายถึงการสามารถรับมือกับอารมณ์ของผู้อื่น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การคิดบวกจะทำให้คุณมีทัศนคติที่ดีและเข้าใจโลกในแง่บวกขณะที่การเงียบจะช่วยให้คุณมีความสามารถในการฟังและเข้าใจตัวเอง และผู้อื่นได้ดีขึ้น เมื่อคุณใช้ทั้งสองอย่างนี้ร่วมกัน คุณจะสามารถปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง และก้าวสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต